สวัสดีค่ะ ชื่อกชพร อาจหาญ ทำวิทยานิพนธ์เรื่องแนวทางการพัฒนาการเชื่อมต่อพื้นที่เชิงเกษตรกรณีศึกษาจังหวัดสระบุรี การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตสูงขึ้นในแต่ละปี ทำให้การท่องเที่ยวได้รับการสนับสนุนและส่งเสริม ซึ่งรูปแบบการท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมและได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล คือการท่องเที่ยวที่เน้นให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับวิถีชีวิตท้องถิ่นและชุมชน การท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นหนึ่งในรูปแบบการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม โดยพื้นที่ศึกษาจังหวัดสระบุรีเป็นพื้นที่ที่มีความพร้อมด้านการท่องเที่ยว ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจ เส้นทางการท่องเที่ยวที่หลากหลาย และการเดินทางที่สะดวกเนื่องจากใกล้กรุงเทพมหานคร ทำให้เป็นจังหวัดที่ได้รับความนิยมแก่นักท่องเที่ยว การคัดเลือกพื้นที่จากพื้นที่เชื่อมต่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในจังหวัดสระบุรีที่มีศักยภาพ สาม พื้นที่ โดยเกณฑ์การคัดเลือกคือ เป็นพื้นที่นัดหมายของนักท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในระยะทางใกล้สุดไม่เกิน ห้า กิโลเมตร ความสะดวกในการเข้าถึงพื้นที่ และการใช้งานพื้นที่อาคารเดิมที่ยังไม่อยู่ในระดับมาตรฐาน จากการเปรียบเทียบศักยภาพพื้นที่เชื่อมต่อทั้ง สาม พื้นที่ที่ควรได้รับการปรับปรุงเพื่อเป็นพื้นที่ในการรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคต ได้แก่ หนองย่างเสือเอาท์เลทฟาร์ม แนวทางการปรับปรุงพื้นที่เชื่อมต่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตร จากเกณฑ์องค์ประกอบการท่องเที่ยว ห้า เอ คือ สิ่งดึงดูด การเดินทางมายังแหล่งท่องเที่ยว สิ่งอำนวยความสะดวก การบริการที่พัก และกิจกรรมการท่องเที่ยว ผู้วิจัยได้เสนอแนวทางการปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้เป็นพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพต่อการใช้งานและการรับรู้ของนักท่องเที่ยว และออกแบบให้เหมาะสมกับกลุ่มนักท่องเที่ยว แบ่งการออกแบบออกเป็น สาม โซน คือ โซนตลาดเพื่อเกษตรกร โซนการเรียนรู้ และโซนการทำกิจกรรม ในการออกแบบผู้วิจัยได้แนวคิดการออกแบบเพื่อเชื่อมต่อพื้นที่ระหว่างพื้นที่กิจกรรมกับพื้นที่แปลงการเกษตร และสถาปัตยกรรมที่มีความโปร่งโล่งกลมกลืนกับบริบท โดยผู้วิจัยได้วิเคราะห์เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการจัดการพื้นที่เพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ ผ่านการออกแบบทางสถาปัตยกรรม เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงพื้นที่เชื่อมต่อทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในจังหวัดสระบุรี เพื่อนำไปใช้ต่อไป